พี่น้อง มื้อนี้ปอสิพามาย่างตลาดกันค่ะ ซึ่งตลาดนี้ก็บ่แม่นตลาดสดธรรมดา แต่ว่าเป็นตลาดอาหารทะเล ก่อนอื่นนะคะปาตี้กับแม็กกี้ก็คือหิวค่ะ กินปิ้งไข่หมึกย่างกันก่อนเลย ซึ่งหมึกย่าง เอ้ย ปิ้งไข่หมึกย่างร้านนี้นะคะ ก็คือเป็นร้านดังเลยนะคะ
ได้ไข่แมงดา
ทุกคนที่จริงแล้วมันก็คือสาหร่ายพวงองุ่นจ้า นี่นะคะ ตลาดแห่งนี้ก็คือเฮาอยากได้หยังเฮาไปสั่งเอาเลยค่ะ อยากได้เป็นหอยเป็นหมึกเป็นกุ้งอิหยังก็สั่งนะคะ แล้วก็สั่งเขาเฮ็ดให้เขานึ่งให้ค่ะ
หำกุ้งใหญ่บักคักอยู่
โอ้ย พี่น้องอีกแล้วตา
หำกุ้งตลาดนี้ก็จะมาซื้ออยู่
ซึ่งแต่ละร้านนะคะ ราคาก็บ่ได้เกินกันหลายค่ะ แต่ว่าความสดก็สิมีความต่างกันอยู่เด้อ ให้พี่น้องย่างเบิ่งเอานะคะ แต่ว่าก็สิมีค่านึ่งค่าย่างอยู่ประมาณ 20 บาทถึง 40 บาทต่อกิโลค่ะ ย่างไปย่างมาก็รู้สึกหิวน้ำนะคะ คอแห้งก็เลยมากินชาหมกกันค่ะ แก้วละ 20 เองเด้ แต่ว่ารสชาติก็คือพอได้แหละค่ะ
ได้หอยแล้วนะ หอยที่นี่ก็คือลูกใหญ่มาก หมายถึง หอยคนขายใหญ่มาก
ไปร้านต่อไปค่ะ เดี๋ยวจะไปเอาปู
ก็คือจะบอกว่าเป็นสีสันของตลาดเลยนะคะ แซวพ่อค้าทุกร้านค่ะพี่น้อง นี่หัวใจหลักของปอนะคะ ปออยากกินปูไข่ดองน้ำปลาค่ะ มาเจอแล้วจัดเลย หลังจากที่เฮาซื้อของได้ครบแล้วนะคะ เขาจะมีลานให้เฮานั่งแบบนี้ เฮาก็จะมานั่งอยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็เอาของมาวางเรียงๆๆกันเลย ผู้ใดอยากได้เป็นถ้วยโฟม จานโฟม ช้อนโฟมอิหยังเขาก็จะมีขายนะคะ เฮาก็ซื้อเป็นชุดมา สำหรับเฮา เฮาเป็นเมนูประหยัด เอาถุงมาห่องเอาค่ะ มื้อนี้ก็คือได้มามากมายหลายอย่างเลยค่ะ ได้มาครบ เน้นครบ แต่ว่าได้อย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะ นี่ผู้จัดการก็คือกินข้าวไปนำค่ะ
นี่นะ เฮ้ย มันสิเข้าปากไปได้บ่ล่ะ
ไผอยากกินเป็นแซลมอน เขาก็มีหั่นใส่กล่องไว้แบบนี้ค่ะ ล่าสุดแม็กกี้ไปซื้อน้ำให้หมู่จ้าพี่น้อง พ่อค้าขายน้ำหล่ออีกแล้ว
พ่อค้า หลอดพ่อค้าเป็นตาดูดบ่คะ ขาวมาก
เอาอีกแล้ว
ขาวมาก ใหญ่มาก ใหญ่กว่าร้านอื่น
กะสิย่างหมู่ตู้กินน้ำให้มันเบิดอีกเนาะ อยากไปซื้อเขาอีก
ฉันอยากไปซื้อกาแฟอีก
หลังจากซื้อน้ำมาแล้วนะคะ ก็คะยั้นคะยอให้หมู่ฟ้าวกินน้ำให้เบิด เพราะว่าอยากไปซื้อน้ำอีกค่ะ โอ้ย จะแม่นลำบากตุข่อยพี่น้องเอ๋ย มาค่ะ มากินปูไข่กันค่ะ อันนี้คืออร่อยสมใจนะคะ มันแล้วก็สดดีมาก กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ แซ่บบักคักเลย ส่วนกุ้งนั่นบ่ต้องพูดถึงนะคะ เพราะกุ้งก็คือตัวเป็นๆอยู่เลยนะคะ ที่เฮาเลือกมานะคะ ให้เขานึ่งให้ ถ้าผู้ใดอยากได้เป็นแบบย่างนะคะก็สิมีย่างร้านข้างนอกๆเนาะ เพราะว่าภายในอาคารเขาบ่อนุญาตให้มีการย่างนะคะ จะมีเฉพาะเมนูนึ่งเท่านั้น ส่วนปูไข่ปูเนื้อนะคะ ปอก็เลือกเอาเป็นไซส์ที่น้อยที่สุดนะคะ ราคาประหยัดค่ะ แต่ว่าก็มาลุ้นเอาว่าจะมีไข่บ่ แต่ว่าแกะมาเบิ่งทุกโตก็คือมีไข่เด้ทุกคน ก็โอเคอยู่เด้อค่ะ รสชาติคือมันดีแล้วก็สดดีค่ะ เพราะว่าก็คือเป็นปูเป็นๆอยู่เลย แล้วเขาก็นึ่งให้เฮานะคะ ปอบ่แน่ใจว่าสำหรับคนอื่นเป็นแบบใด แต่สำหรับปอการกินปูไข่แบบนี้ ปอจะกินได้บ่หลายนะคะ จะกินได้มากสุดคือประมาณโตหนึ่งค่ะ เพราะว่าถ้ากินมากกว่านั้นปอจะเมาค่ะ พี่น้องเป็นคือกันบ่ หรือว่าปอเป็นแค่คนเดียว จั่งใดก็คอมเมนต์มาได้เด้อ ต่อไปเป็นเมนูหอยนางรมค่ะ เขาจะจัดเป็นเซตเป็นเซตไว้นะคะ แล้วเราจะเอามากินแบบนี้ กินกับผักกระถินนะคะ หรือว่าบ้านปอเรียกว่ายอดผักเกษตรค่ะพี่น้อง แต่อันนี้ปอบ่ค่อยประทับใจเท่าใดนะคะ ปอรู้สึกว่ามันบ่ค่อยสดค่ะ หรืออาจจะเป็นแค่บางร้านแหละ หรืออาจจะเป็นที่อากาศร้อนนะคะ จั่งใดถ้าพี่น้องได้มากะลองเบิ่งร้านดีๆนะ เพราะว่าช่วงนี้อากาศค่อนข้างจะร้อนจ้า อาหารก็สิเสียไวเนาะ ปูไข่ดองน้ำปลานี่คือเป็นเมนูที่ปอตั้งใจมากินมื้อนี้เลย แล้วก็จะบอกเลยว่า อยากกินจนฝันเห็นค่ะ ฝันจนละเมอทุกคนว่าได้กินปูไข่ดองกับหมึกซาซิมิ แต่ว่าอยู่ตลาดนี้ปอบ่เห็นร้านหมึกซาซิมิปานใดค่ะ น่าจะบ่ค่อยมี สำหรับผู้ใดที่เป็นคือปอ คือขาดปลาร้าบ่ได้ เขาก็มีร้านส้มตำอยู่ในตลาดอยู่นะคะ ก็ลองแวะมาซื้อกินเบิ่งค่ะ รอบต่อไปก็เป็นรอบของปาตีกับแม็กกี้นะคะ ที่จะกินปูไข่ดองน้ำปลาค่ะ ซึ่งปอบอกแล้วว่าปอกินได้บ่หลายนะคะ ก็จะกินได้แค่โตเดียว โตเดียวนี่คือฝาครึ่งเดียวเด้ บ่แม่นแบบว่าทั้งโตนะคะ กินได้แค่นั้นอีหลีนะคะ พี่น้องเบิ่งความมันความเยิ้มของไข่ปูค่ะ น่ากินมากๆเลย ขนาดตอนที่ปออัดคลิปอยู่นะ ปอยังรู้สึกว่าปออยากกินอีกเลยค่ะ แต่ว่าอันนี้ก็คือเราต้องกินแบบสดๆนะ ถ้าเรากินแบบบ่สดอะ มันจะคาวค่ะ ถ้าผู้ใดมากินนะคะ ปอแนะนำน้ำจิ้มอันนี้เลยค่ะ เจ๊พันนะคะ อันนี้ก็คือบ่ได้ค่ารีวิวอิหยังเด้พี่น้อง แต่ว่าคือรสชาติได้นะคะ ไม่เปรี้ยวเกิน แล้วก็ไม่หวานเกินค่ะ ระหว่างที่แม็กกี้หักเนื้อปูกล้ามปูนะคะ พี่แป้งก็ย้านมันกระเด็นใส่นะคะ พี่น้องเบิ่งไข่แบบแน่นๆ จุกๆ แบบนี้เลยค่ะ น่ากินมากทุกคน นี่นะคะ ก็อ้ำเข้าไปในปากแบบนี้เลย คือจะบอกว่าปูค่อนข้างที่จะสดนะคะ บ่มีความคาวเลย มีแต่ความหวานกับความมันค่ะพี่น้อง แซ่บแฮงอีหลีนะคะ จะบอกว่าอยู่นี่นะคะ มีร้านขนมจีนน้ำยาพร้อม ร้านอาหารตามสั่งอีหยังแบบนี้ก็มีนะคะ ซึ่งปอกินอาหารทะเลแล้วปอรู้สึกว่าปอบ่ค่อยอุ่นท้องค่ะ ปอก็เลยไปซื้อขนมจีนมากินค่ะ ขนมจีนเป็นน้ำยารวมนะ เอามาก็คือรสชาติได้อยู่ แซ่บอยู่นะคะ จั่งใดก็ลองมาซิมเบิ่งค่ะ ซึ่งตลาดตรงนี้นะคะก็คือตลาดประมงอ่างศิลาค่ะ ถ้าพี่น้องขี่รถมาก็สิเห็นดอกค่ะว่าเป็นคล้ายๆตลาดสดนะคะ ด้านในก็สิมีหม้องให้นั่งกินแบบนี้ หรือผู้ใดอยากไปนั่งหม้องสะพานปลาก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ จั่งใดก็ลองแวะมากินเบิ่งค่ะ ส่วนปอนั้นมักมาหม้องนี้มากๆเลย
พี่น้อง สดมาก
ถือให้ฉันเบิ่งก่อนได้เด้อ
อุ้ยสู มีไม่จะแซ่บอะค่ะ
กูละสั่งจะแม่นหยับหนีกล้องดีเว้ย
สีสดว่ะค่ะพี่น้องอุ้ยหอยนางรมที่นี่สดมากจ้าอุ้ยน่ากินมาก สายหอยนางรมต้องมาที่นี่นะอาหารอร่อยมาก <laughs>
<laughs>
อุ้ยจะแซ่บเนาะจะแซ่บป่ะคะ เป็นลูกชิ้นเลยเนาะ
สดนี่ยังก็อะไรแต่จ้ะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลยไหมเอาเลยนะ
เอาเลย
ปากฉันว่า
<laughs>
ปากฉันว่าแม่สู
เอาเลยแม็กกี้
เอาอีหลีอ่ะเสียหนาแซ่บเนี่ย
เออ
หอม
ยากนะ
หอมมากครับ อร่อยมาก
เขาว่ากินหอยนางรมเพื่อสมรรถภาพทางเพศ
อ้ายอ้ายนี่มันอ้ายจังสิ
<laughs>